สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยพ้อกันคือเก่า ช่องน้องน้ำ บรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะ มื้อนี้ก็มาเผาปลากิน เด็กๆก็ไปโรงเรียนเฮ้ตอนแลงพุ่นแหละ พวกเด็กๆกลับมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่กัน ห้าคน
เหี่ยวบ่
ปลาเผาพี่น้องเอ้ย กินตอนบ่าย เด็กๆก็ไม่อยู่ไปโรงเรียนตอนแลง ตอนแลงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็ได้ ตอนนี้ก็ต้องเอากินก่อน มาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะ เป็นยังไงนะเล่นนะเพื่อนว่าอะไรเทียงหน้านะ
เขาบอกให้ลิงก็ให้เลย
<laughs> นักเล่นน้ำ
ต้องลินจำเป็นพวกที่เหี่ยงวะ เหี่ยวจ้ะ กินกินกิน
กิน
พักกินทางใด
เนี่ย
กิน โอ้เฮ็ดเนาะนะฮะ
จะไปได้เฮ็ดไปใส่ของดอกมือ
ไว้ เฮ็ดดินที่ไหนพวกมันเฮ็ดก่อออกคือ
เฮ็ดยังไง
เฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่ทองดอกเหลือง
ใหญ่บ่
หน่อยเจอแล้วมันแตกมัน นับเขาตอน เป็นไปได้ก่อน
คือรถมันหน่อยๆนะ
ดูสิ
กินอยู่ป่ะ
มันจะหายมันจะ
เฮ้ย
ขาขา
โอ้
บ่ลง ยันว่าสิลงง่ายๆว่าอย่า
โอ้โอ้โอ้
ขาขาไปชุ่มครัวจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยยังครัวอยู่
บ่ลงลง ลงบ่ลง
อ่า มันบ่อยากลง อ่ายังมันก็
ลง
บ่อยากขึ้นรถเลย
เศร้าเลย
อารมณ์บ่ได้ทำตามัน
เอาคนน้อยๆนี่เนี่ยดื้อดื้อเลยนี่
เศร้าเลยไหวอยู่
บ่อยากยืน มายืนมา
มาพี่น้องมา ไปพัก ผักกัดผักสลัดปอกบ่เลย
จากไว้เพิ่น
ทำทำไมจะช่วย ได้หรือช่วย
กินอยู่หำ ตาม
กินที่ป่า
ละตักตัก
กลางหรือกลาง เลือก
อืม กินแล้วมา กินแล้ว
เดี๋ยวคุยกันเรื่องแล้วบ่ะ
ไปบินไปให้อีกแล้ว
เอาดีเถอะ
อืมอืม
ไม่ใช่เชื่อหรือขึ้นนะคะเนี่ย มันบ่อยู่
มันอยากเห็นพี่
นะ
มันจะเห็นในเพจคุณเอาขึ้นมาเค็มมึงดู
โอ้ยบ่ได้กัน
โอเคโอเค
จับขามัน มาขามันก่อน
กึบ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 
โอ้ยอยากลง
โอ้ยโอ้ยบ่ได้ ขาลง
อาดีหน่อยหน่อย
โอ้ ยืนซะก่อนยืนซะก่อนครับ
กินซะก่อนกินซะก่อน
ยืนซะก่อนยืนซะก่อนนิดนึง
เอาบ่บ่แม่เอาให้อันนี้ให้
ยืนนิดนึงนิดนึง
ป้อนปลามัน
นิดนึง
มาให้มันขาดปากมัน
ไอ้
คายทิมได้
มันคาย กินเขามันจะคาย
กินมันบ่
เออ
กินใส่ทิ้งบัดนี้มันถือกับกินอาหารแหละ ค่ายถึงรถ
มันกี่ตัวบ่บ่นะฮะ สมอยากนะ
บ่วง ใครจะถือนี่คนละพันหนึ่ง
ไปปลูก
เออดึงออกหาดออกมากินแต่ยอดมัน เอาไว้ปลูกผักเสริม
ไม่เอา ยอดมันกันได้
ได้ยังวะ
มั่งไว้แท้
อืมเอาขึ้นมา
แบบว่ามาเลย
หนูจะ แน่ๆไว้ซื่อๆทางลงทางลงแล้วเราขึ้นไม่ได้ คนเดียวล่ะ
มันจะคายเลยเอามากิน เอาไปกินปลา
บ่ค่อย ไม่ค่อยบ่ผมจะจับเขาได้กินแต่สิ้นปลา
ฉลาดเนาะ
อืม
มีแต่สิ้นปลามันก็เจ็บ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 เลยเอา
เขาไม่หมดกิน
ขาไม่ออกเบิด
หมดไม่ออกแล้ว
อย่าได้สิเป็นทาง ง่ายเขาให้กินให้กินที่ดอกฮะ วิตามินค่ะ ข้าไก่ก็ให้กินแล้ว
มันกินแล้วมันกินแล้วดีแล้ว มันไปกินอะไรมันยาก เป็นน้อยบางคนมันกินอยู่แล้วเกลือกับอาหารผมกินได้
อืม จะรู้พอแล้วเขาว่าอยู่
ดีมันต่ำๆนะดิ
อืม มันน้อยนะ จีเขาจีกับบุกินเลยค่ะ
เกลือ
ขาตีนมาดิ
ลูกกัดเนี่ย
อืม ใส่ที่แห้งไว้
บุมันสิบไหวฮะ
เกลีย
จะแกะไป
คือแม่ มัน กันแน่นี่
ไง
แม่เฒ่าของบ่ใหญ่เนาะ ติเตี้ย
ไปทำห้ามแล้วก็ยังบุไปคราวเดียวกันยัง เริ่มปวดแขนเดี๋ยวไปป้าหนักปวดโท
อืมแบบบ่ได้บ่
ไปดีปลาลุงลูก ไปดีปลาลุง
มันว่าบุกกินข้าวเด้อกินแต่อาหาร
สบายดีเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ
แต่เราเปลี่ยนแผนการใหม่อีกแล้ว แต่วินกินข้าวได้ดอกก็กิน
พวกนี้ใหญ่แหละเขาจ้ารสชาติอาหารแหละ
อืม
อืม
ครับ เพื่อ11แผ่นทางสีละ
ไปหนักเบิ่งบ่
อ้าวเขามาลงกันเลยเนาะ
เออเขามาลงไว้นั่น
เออไม่ได้อีกเลย ไม่ได้อีก น้ำหนัก
กินข้าว
ข่าวเด้อ
โอ้โห
คุณแล้วเลย
เห็นบ่
สุดท้ายนาทีแล้ว
มีว่าสารอุ่นมัน
อืมแล้ว การอู่นี่แหละพ่อใหญ่นี่แหละ เอาเขานี่ก็เขา อืม
เราก็จะหาที่คนมาก
ไม่มีแต่ไม่จิก
มันเป็นผนังเฉยๆ เลี้ยงหัว
ทุกคนบ่
เป็นน่ะเช้าเราเช้าหน่อยๆนะเห็ด
เสาไม้แดงคือว่า
อืม
หลายหลายปีอยู่
<laughs> เป็นเบิ่ง
เพิ่น บ่มีแนวให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแนมไป
กินมือตัวเองเดียวเบิ่ง
เป็นคนเล่นก็อยากเล่นไปเลยเพื่อไปหายังมาให้ตัวเล่นทัน ก็เดี๋ยวเราเบื่ออีกแล้ว ตัวใหม่อีกแล้ว
ได้สิ
เบิดเอาเบิ่งแล้วแบบ
เราไทยก็กลายเลย
ว่าเออ
ใช้กับเบิดแหละ
บอกมา บอกกับไทยกลับมา
ใช้กับเบิดแหละ ป่าทางนู้น ใช้กับเมื่อแหละ มันไม่ถึง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มื่อไหร่บอกกินข้าวเลยมื้อนี้
อ่ะ นี่บวงนี่ค่ะ
ดังข้ามอยู่
โอ้ย ออกเข่าแล้วบ่ฮัม เบื่ออาหารบ่
คุณภาพ
เอาหนึ่งแบบ กิน เบิดอีกแล้ว
เบิดอยู่วะ กินมันดิ
อ่ะกินแต่ปลาด้วย
ไปตาแบบแมมแมมแมมนะ
มีพี่กำลังนัวจ้ะ
ลิ้นมันหูจักเนาะ แต่น่ากินเลย
อันนี้ร้องมากินแบบ
ไอ้ที่ดอกให้ขามันบ่กิน ที่มันที่
นี่มองยิ้วนี่นะ
อันนี้ก็ยังกับบ่กินเลย กินไปที่กินมัน
ดีกว่า
ฮะ ยักษ์ทำไมเนี่ยไปเขา
กินนี่เนี่ยนั่นกินได้หลาย
ไปกินน้ำยาได้นี่
มันกินกับน้ำกับปุ่นเบิดประมาณสองจับ
ไปแล้ว
ได้ตลอด
ไอ้รถเนี่ยฉันยังแน่นเลยนี่ฉันรถอยู่ อยากบายบ่ เนี่ยแล้วบ่ยอมเหมาะ <laughs> บ่ยอมเบิดน้ำมัน
แล้วก็โปะไว้ให้เขาอยู่คือเก่า
อย่าปล่อยบูเด้อ
มันหิวเนาะมันเอียมันออกเด้ ทีแล้วมันกินแต่เพื่อนมันบ่มีหยา ก็ตัดให้กินมันพร้อม
กินผูกว่ากินแหละ
เอาปล่อย
ทำแรงทัดฟ้าถืองานแท่ง
มันอึด
ปลูกเนี่ย
ผลยากยังผลเขาจะพากันแข็ง
ผูกแบบเป็นนั่นเอง เป็นทุ่งเพื่อนเพื่อนทงยาง คล้ายๆเต็นท์นี่แหละแต่ว่ามันเป็นทงยางคุมเลย หมายฝนตกใส่ ทางฟ้าใสๆ
แล้วแม่ไปเห็ดเอาไว้ นั่นไม่แหม แล้วมากินให้เห็ดเขา
ที่ เขาแล้วเปลี่ยนมันจะปลูกผักแล้วก็
จะเห็นแสนบ่
โอ้ยยัง ปลูกผัก
โอ้เขาอยู่ดินเขาเนาะ
ดินดินหนอดิน
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเร็ว
เนาะ
บ๊ายบายเลยฮะหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อมาชม